อ่ะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขกันว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับเมื่อวานนี้เลขกำยานเข้าไหมเข้านะครับเลขกำยานเข้านะเมื่อวานนี้เข้าทั้งฮานอยเข้าทั้งรัฐบาลไทยเลยนะครับสำหรับเลขกำยานเนาะเมื่อวานนี้นะครับเสียดายมากที่อาจารย์ไม่ได้เน้นรัฐบาลไทยให้ อ่ะสวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวอาจารย์ปรับกล้องมาหนึ่ง ทุกคนเห็นชัดเจนไหมครับทุกคนเห็นชัดเจนไหมอาจารย์รู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัดนะอ่ะชัดแล้วนะครับชัดแล้ว อ่ะแชร์แล้วขอบคุณมากครับยังไม่เห็น ยังไม่ค่อยเห็นใครขึ้นผู้แชร์เลย <laughs> นะ เอฟ ซี บอกว่างอนอาจารย์และไม่ขึ้นผู้แชร์ อ่ะสวัสดีสามร้อยคนครับกดแชร์ออกไปครับกดแชร์ไปเลยกดแชร์เสร็จแล้วกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับบ้านเพิ่มซับนะอ่ะฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างด้วยอ่ะรอครับรอครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขกำยานกันนะครับว่ากำยานฮานอยพิเศษปกติ วี พี แล้วก็ลาวพัฒนาวันนี้มีลาวนะครับนะสามารถนำเลขกำยานของอาจารย์เนี่ยไปเป็นแนวทางในการเล่นได้นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านไว้ด้วย อ่าเดี๋ยวอาจารย์ปรับมุมกล้องก่อนรู้สึกว่าไม่ค่อยชัด อ่ะชัดแล้ว ชัดแล้วนะครับชัดแล้วเนาะ โอเคชัดแล้วงั้นเดี๋ยวเริ่มเลย สวัสดีสามร้อยคนจากบ่นเยอะๆค่ะอาจารย์พิพัฒรานิชครับไม่รู้จะบ่นอะไรแล้วพี่ <laughs> มันอยู่ที่อารมณ์เนาะ นะวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่นะครับสวัสดีพี่ติครับไม่ขึ้นผู้แชร์จ้ะ <laughs> นะทุกคนฝากกดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขกำยานลาวพัฒนาและฮานอยวันนี้จะได้เลขอะไรอ่าจะได้เลขอะไรนะครับตื่นเต้นมากนะสวัสดีพี่สุพีครับ อาจารย์เห็นไหมครับเห็นครับพี่เพนก็ขึ้นนะครับพี่อัมแพลขึ้นครับพี่เต๋งแชร์หรือยังพี่เต๋งแชร์แล้วนะครับพี่อีทแชร์แล้วขอบคุณมากครับนะสวัสดีพี่ลีโอแล้วก็สวัสดีพี่ดวงจันทร์ด้วยแนวทางนะครับทุกคนถามว่าวันนี้อาจารย์จุดแนวทางอะไรนะครับเป็นแนวทางของฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ วี พี และที่สำคัญครับวันนี้จะเป็นลาวพัฒนา <laughs> อาจารย์บ่นไปแล้วก็เหนื่อย <laughs> นะเดี๋ยวจะไปเที่ยวเร็วๆนี้แล้วครับเดี๋ยวรอน้องชายก่อนน้องชายก็ผ่าตัดนะครับผ่าตัดเพิ่งกลับมาก็ รอให้รักษาตัวแป๊บหนึ่ง นะแล้วเดี๋ยวก็ จะพาไปเที่ยวพักผ่อนกันนะครับอ่ะสวัสดีสามร้อยสี่สิบคนสวัสดีพี่สุพีครับ เลขกำยาวันนี้นะครับสวัสดีแม่จอยจ้า อ่ะสวัสดีเอ่อคุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน นะสวัสดี เอฟ ซี ของอาจารย์ด้วยนะครับจริงๆครับ นะอาจารย์ถูกใจชื่อพี่คนนี้มากเลยอ่ะ อาจารย์ถูกใจพี่ชื่อพี่คนนี้มากเลยนะครับเขาชื่อว่าอ่าคุณพี่ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน จริงครับพี่จริงครับค่าของคนอยู่ที่ผลงานจริงๆครับ นะค่าของคนอยู่ที่ผลงานจริงๆนะชื่อพี่ถูกใจอาจารย์มากค่าของคนอยู่ที่ผลงานถ้าผลงานดีเราก็จะมีคุณค่านะครับทุกคนสังเกตไหมวันไหนผลงานอาจารย์ดีวันไหนอาจารย์แตกสามตัวคนดูเป็นพันครับ คนดูเป็นพันครับวันไหนวันไหนผลงานดีคนดูเป็นพันวันไหนผลงานไม่ดีครับคนดูไม่ถึงสามร้อยครับ นะอาจารย์เลยบอกว่าบางทีค่าของคนอยู่ที่ผลงานด้วยนะครับถูกต้อง นะครับอาจารย์ช่วยหัวร้อนหน่อย <laughs> อาจารย์ช่วยหัวร้อนหน่อยค่ะไม่รู้ว่าหัวร้อนอะไรพี่ไม่รู้จะหัวร้อนอะไรดีนะครับอาจารย์เป็นคนอารมณ์ดีเนาะจะมีอยู่แค่แบบว่า บางวันหัวร้อนก็คือร้อนจริงอะนะครับหัวร้อนก็ร้อนจริงๆนะครับอ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทาง TikTok ครับ เอฟ ซี ถามว่าอาจารย์เป็นแนวทางของอะไรนะครับเป็นแนวทางของฮานอยพิเศษปกติ วี พี แล้วก็ลาวพัฒนานะครับวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยทุกคน แนวทางแต่ละแนวทางนะครับมันมีเข้าและมีหลุดนะมีเข้าและมีหลุด นะบางคนบอกเฮ้ยอาจารย์ เลขไม่ค่อยเข้าเลยนะครับก็มันก็มีเข้ามีหลุดนะทุกคนเนาะอาจารย์ก็ทำเต็มที่อาจารย์ก็ใช้วิชาที่อาจารย์ได้ได้ร่ำเรียนมานะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ตัวเลขเนี่ยอาจารย์ก็ทำเต็มที่นะครับแต่ยังไงต่อให้เต็มที่แค่ไหนก็ นะ ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอะนะสู้ล็อกไม่ได้บางครั้งนะครับสวัสดีเอ่อแม่รัชนีดีวันครับนะอ่ะสวัสดีครับ อะไรนะพี่ ต่อให้อาจารย์อะไรนะครับเดี๋ยวอาจารย์ฟัง เอฟ ซี ก่อน <laughs> อาแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับแตกไม่แตกก็ไม่เป็นไรค่ะดูอาจารย์ทุกครั้งครับขอบคุณมากครับคุณพี่สุกัญญา <coughs> นะสวัสดีพี่เพนครับสามร้อยแปดสิบคนแล้วพี่เพนจ๋า ขอสี่ร้อยคนครับขอสี่ร้อยคนวันนี้ขอสามตัวเด้อปาฏิหาริย์มีจริงเนาะ อ่ะสามร้อยกว่าอยู่ค่ะอาจารย์ก็ยังดีนะพี่เพน เอาตรงๆนะเมื่อวานนี้คิดว่าวันนี้นะคนดูไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบ <laughs> นะ ก็ เห็นครับพี่ดาราครับอาจารย์เห็นครับ <laughs> มาเรื่องจริงพี่มาลัยจริงๆนะครับค่าของคนบางทีมันก็อยู่ที่ผลงานนั่นแหละถ้าผลงานดีคนก็มาดูถ้าผลงานไม่ดีคนก็ไม่มาดู นะครับทุกคนก็รู้จักเจนุกอยู่นะครับเจนุกทุกคนรู้จักเจนุกอยู่แล้วนะเจนุกเนี่ยเมื่อก่อนคนดูเนี่ยสามสี่ห้าร้อยคนนะครับแต่ทีนี้ผลงานเขาออกมาดีไงผลงานออกมาดีแตกสามตัวสามตัวสามตัวตอนนี้คนดูหลักแสนอาจารย์ก็เลยบอกว่าค่าของคนเนี่ยมันอยู่ที่ผลงาน ถ้าผลงานไม่ดีก็ไม่มีใครอยากดูครับอันนี้คือเรื่องจริงจะมาดูทำไมให้หวยก็ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ได้เลขไหนอาจารย์ให้เลขนั้นอาจารย์จะไม่แบบไม่สองจิตสองใจอ่ะเฮ้ยเลขนี้อั้นไม่เอาดีกว่าไปเอาเลขอื่นดีกว่า อาจารย์จะเลขไหนเลขนั้นไปเลยจบเพราะว่าอาจารย์เนี่ยบอกเลยว่าอาจารย์ชอบมากเลยเจ็ดเก้ารัฐบาลไทยงวดนี้แต่ไปตรงกับเลขคนดังแล้วทุกคนซื้อไม่ได้อาจารย์ก็เลย ลบออกเลยเจ็ดเก้าเอาเป็นเลขเจ็ดสามแทน นะนี่คือข้อพลาดของอาจารย์พลาดมากๆเลยนะครับยอมรับว่าพลาดจริงๆ ฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี และลาวพัฒนาวันนี้มาเลขเจ็ดครับทุกคนกดเลขเจ็ดพิมพ์เลขเจ็ดขึ้นมาครับ อ่ะกดเลขเจ็ดพิมพ์เลขเจ็ดขึ้นมาจ้าหัวร้อนหน่อยค่ะอาจารย์ขอสามตัวตรงไม่รู้จะหัวร้อนไปไหนนะพี่ อ่ะฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างหน่อยนะทุกคนฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างหน่อยพี่กุลฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างหน่อยนะครับนะพี่พี่ทีมหรือว่าทุกคนที่ได้ยินเสียงอาจารย์นะครับ ฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างให้หน่อย นะใครกดแล้วใครกดแล้วพิมพ์กดแล้วขึ้นมานะครับอย่าโกหกตัวเองนะกดคือกดไม่กดคือไม่กดนะครับฝากให้ด้วยนะครับสำหรับลิงก์ด้านล่างบ้านเพิ่มทรัพย์นะครับเพิ่มทรัพย์เพิ่มเงินนะสำหรับใครที่ อยากซื้อห้องที่อาจารย์นั้นให้ความไว้วางใจนะครับอาจารย์ไม่ใช่เจ้าของหวยแต่ สามารถซื้อได้ที่ห้องนี้อาจารย์เพราะอาจารย์ก็ซื้อห้องนี้เหมือนกันนะครับจุดเวลาสองทุ่มก่อนหวยออกค่ะพี่จุ๋มนะครับจุดวันหวยออกเลยดีกว่า <laughs> จุดวันหวยออกเลยดีกว่าพี่อ่ะเลขตัวแรกครับคือเลขเจ็ดครับเลขตัวแรกวันนี้คือเลขเจ็ดครับ เลขตัวแรกคือเลขเจ็ดครับทุกคนกดเลขเจ็ดพิมพ์เลขเจ็ดขึ้นมาจ้า อ่ะกดแล้วนะครับกดแล้วน่ารักมากเลยเด้อขออ่ะเจ็ดมาอีกแน่ๆทุกคน คือเอาตรงๆนะ อาจารย์กลัวมากเลยฮานอยวันนี้อ่ะอาจารย์กลัวมากเลยทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนากลัวว่าจะมาเจ็ดเพราะอะไรรู้ไหมมาตามรัฐบาลไทย จริงๆนะบางทีเจ้ามือฮานอยเนี่ยหรือว่าบางทีเขาอาจจะล็อกให้ให้ แบบให้ตรงกับเลขรัฐบาลไทยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะจัดเสียวไว้ด้วยเหมือนกันเจ็ดเก้า เจ็ดห้า อ่ะสวัสดีพี่สนีมาเยอะครับสวัสดีแม่ทิพย์ครับสวัสดีห้าร้อยคนครับจุดกำยานไทยก่อนออกหนึ่งวันค่ะอาจารย์เอาอย่างนั้นนะพี่ติเนาะโอเคได้ครับได้ครับพี่ติครับเดี๋ยวอาจารย์จัดให้อ่าเลขเจ็ดครับสวัสดีห้าร้อยคนกดแชร์ไปคนละสามแชร์แชร์สาธารณะนะครับ แชร์เข้าไปในกลุ่มหวยนะอย่าไปแชร์ในกลุ่มสาธารณะกลุ่มตำรวจนะครับหรือว่ากลุ่มอะไรที่ ที่เขาจะมาสแปมอาจารย์นะไม่เอานะ นะครับแชร์ในกลุ่มหวยอย่างเดียว <laughs> กลุ่มหวยกลุ่มสาธารณะเนี่ยแชร์ไปนะครับแชร์ไปแต่อย่าไปแชร์ในกลุ่มพวกซื้อขายบ้านซื้ออะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวอาจารย์จะเจอต่อ <laughs> อ่ะแชร์ให้อาจารย์ด้วยครับทุกคนแชร์ให้อาจารย์หน่อยแอดมินครับยอดแชร์ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะยอดแชร์ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับให้กำลังใจกันหน่อยให้กำลังใจกันหน่อยขอยอดแชร์หน่อยเร็วขอยอดแชร์หน่อย เลขเจ็ด นะครับเลขเจ็ด หวยไทยจะออกคล้ายหวยลาววันนี้ไหมครับมีเปอร์เซ็นต์สูงครับพี่มีเปอร์เซ็นต์สูง นะ ระวังครับวันนี้ระวังเจ็ด อ่าแปดแชร์ค่ะอาจารย์กลุ่มแบบนั้นอันตรายนะใช่ครับนะพี่ส้มตอนนี้อาจารย์อยากจะบอกทุกคนอย่างหนึ่งว่า มิจฉาชีพนะตอนนี้มันระบาดหนักมากนะพี่ มันระบาดหนักจริงๆนะพี่คือมันระบาดยังไงรู้ไหมมันแบบ ใครอยากได้เงินคนละ ห้าพัน บาทให้จริงๆไม่ไม่ลำไยนะครับต่างๆนานาใครอยากได้เงิน ห้าพัน บาทนะอ่ะให้จริงๆลงชื่อใต้คอมเมนต์ว่ะนะครับพอลงไปปุ๊บเป็นเว็บการพนันครับ โอ้โหอยากเล่นทุกคนต้องต่อทุนโอ้ยทุกคนครับมั่วไปหมด นะอยากจะบอกว่า คือช่วงนี้เนี่ยปลอมเยอะมาก นะเดี๋ยวมันก็ดูดคลิปอาจารย์ไปแล้วไปลงเพจปลอม นะครับแล้วก็ไปปักเว็บการพนันมั่วตัวซั่วไปหมด นะก็ระวังมิจฉาชีพแล้วกันเนาะทุกคนต้องรู้แล้วแหละครับว่าเอ้ยทุกคนรู้ว่าอาจารย์เนี่ยอยากได้เงินนะแต่ก็ต้องดูก่อนว่ามัน มันเป็นยังไงนะครับมัน เขาเรียกว่ามัน <coughs> มันของจริงหรือของปลอม นะตอนนี้มีกลุ่มปลอมอาจารย์ด้วย นะครับมีกลุ่มปลอมอาจารย์ทุกคนก็ทักมาหาอาจารย์เต็มว่าเฮ้ยอาจารย์อันนี้ใช่อาจารย์ตัวจริงไหมตัวจริงไหมอาจารย์บอกเลยครับอาจารย์ไม่ทักหาใคร นะอาจารย์ไม่ทักหาใครเด็ดขาดครับ นะอาจารย์ตัวจริงเนี่ยไลฟ์สดพูดคุยอยู่นี่ไงเนาะอาจารย์มันมันหลอกเก่งมากครับมันหลอกเก่งมากจริงครับสวัสดีพี่ทองใบครับ ใครเข้ามาแล้วกดแชร์ครับแอดมินอาจารย์ดูให้หน่อยว่ายอดแชร์ตอนนี้เท่าไหร่นะครับตอนนี้อาจารย์ไลฟ์สดทางหน้าเพจแล้วก็ทางหน้า TikTok ด้วยนะ TikTok สวัสดีครับ TikTok นะตอนนี้อาจารย์ไลฟ์สดเป็นแนวทางของฮานอยนะครับพี่เนาะอ่าเป็นแนวทางของฮานอยนะครับ ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะทุกคนก็ชอบเล่นลาวพัฒนาวันนี้อาจารย์เลยจัดให้ อ่าคุณพี่คุณพี่ได้บอกว่ารัฐบาลไทยงวดหน้าหนูชอบเจ็ดแปดห้าแปดแปดเก้าค่ะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จดแป๊บนึงนะพี่นะ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์จดไว้ก่อนนะพี่นะเดี๋ยวอาจารย์จดไว้ก่อนเนาะเออนะพี่บอกว่าชอบเจ็ดแปดห้าแปดแปดเก้านะอ่ะหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแชร์กดแชร์ไปจ้ะกดแชร์ไปให้ถึง หนึ่งพัน แชร์ครับ พี่เพนงวดหน้าบอกอาจารย์ด้วยพี่แคทงวดหน้าบอกอาจารย์ด้วยว่าเลขรัฐบาลไทยชอบอะไร <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ะสวัสดีทุกคนครับ อ่ะเดี๋ยวรออาจารย์สักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอ่ะเข้าละ เข้าแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้แบตเตอรี่ชาร์จไม่เข้า นะอ่ะเป็นเจ็ดอะไรครับเจ็ดอะไรเจ็ดอะไรเจ็ดอะไรทุกคนพิมพ์มาเลยนะอาจารย์อุ้ยเจ็ดสามครับทุกคนมาเจ็ดสามครับวันนี้ครับเจ็ดสามครับ ฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้มาเจ็ดสามครับ ใช่สามไหมใช่สามไหมทุกคนช่วยอาจารย์ดูหน่อยใช่สามไหม อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ของอาจารย์ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์เนาะ อ่ะรับทราบจ้ะอาจารย์ไม่ลืมครับน้องโอ <laughs> น้องเอิญ น้องเอิญโสพิตาอาจารย์ไม่มีทางลืมน้องแน่นอนครับนะน้องเอิญโสพิตานะครับโอ้ยดูอาจารย์ทุกวันจริงๆขอบคุณมากครับ นะพี่อรวรรณบอกว่าห้าเจ็ดแปดเก้างวดหน้า จัดไปพี่ <laughs> ห้าเจ็ดแปดเก้านะพี่นะอ่ะโอเคโอเค โอ้ยทุกคนบอกว่าอาจารย์ เลขสูงนะงวดหน้าต้องมาเลขสูง งวดหน้ามาเลขสูงใช่ไหมพี่ อ่ะมาเลขเจ็ดสาม ฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี และ ลาวพัฒนา ประจำวันพฤหัสบดีที่ เอ้ยประจำวันพฤหัสบดีที่สองกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแนวทางของวันที่สองกันยายน ลาวพัฒนาและฮานอยประจำวันนี้ นะครับก็ได้เจ็ดสาม เจ็ดสามทุกคนคิดว่าเจ็ดสามอะไรพิมพ์ขึ้นมาทุกคนคิดว่าเจ็ดสามอะไรครับฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ไว้ด้านล่างไว้ด้วยนะฝากอาจารย์กฤษณะไว้ด้วยนะทุกคนนะกดติดตามไว้เด้อกดติดตามอาจารย์นิดนึงเด้อช่วงนี้อาจารย์ ท้อๆนะครับท้อๆ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี หกร้อยแปดสิบคนนะครับสวัสดี เอฟ ซี หกร้อยแปดสิบคนจ้ะ รู้สึกว่าอาจารย์ชัดแบตไม่เข้า วันนี้แอดสั่งทุกคนทำทูบเขาเท็จทูบให้จุดได้เจ็ดสามสองจะตรงกันไหมคะอ่ะลุ้นครับลุ้นครับ จะเป็นเจ็ดสามอะไรเจ็ดสามอะไรรอลุ้นนะทุกคนกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างให้อาจารย์หน่อยเร็ว ใครกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างนะขอให้มีโชคมีลาภขอให้รับโชครับลาภนะครับวันนี้เนาะอ่ะฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างให้หน่อยนะครับสำหรับบ้านเพิ่มทรัพย์ บ้านเพิ่มทรัพย์นะครับ อาจารย์รู้สึกว่า โทรศัพท์อาจารย์น่าจะรวนนะเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ชาร์จแบตไม่เข้า นะครับชาร์จแบตไม่เข้าเลย น่าจะเกิดที่ความร้อนของเครื่องนะครับตอนนี้เครื่องอาจารย์ร้อนมาก ทุกคนครับรีบแคปไว้นะรีบแคปไว้นะเพราะว่า ตอนนี้นะครับ แบตโทรศัพท์อาจารย์ชาร์จไม่เข้า นะโทรศัพท์ของอาจารย์ชาร์จไม่เข้า อ่ะสวัสดีแอดมิน ขออาจารย์ด้วยนะครับแอดมินนะอย่าลืมเข้าเฟซอาจารย์ไว้ด้วยอย่าลืมเข้าเฟซอาจารย์ไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าอาจารย์ต้องใช้เครื่องนั้นไลฟ์สดเนาะ อ่ะมาแล้วครับเป็นเจ็ดสาม สวัสดีเอ่อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับยอดแชร์ตอนนี้ก็เจ็ดร้อยแชร์แล้วนะครับฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างหน่อยใครเห็นลิงก์ด้านล่างใครอยากเข้ากลุ่มใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางใครอยากเข้าที่ซื้อราคาดีๆกดลิงก์ด้านล่าง นะครับบ้านเพิ่มทรัพย์นะบ้านเพิ่มทรัพย์นะกดเข้าไปได้เลย ใครยังไม่แชร์กดแชร์ให้ด้วยนะครับตอนนี้อาจารย์ก็ดูอยู่นะว่าใครแชร์หรือไม่แชร์นะครับใครแชร์หรือไม่แชร์เนาะ อ่ะคนที่กดแชร์นะครับคนที่กดแชร์กดเลขเจ็ดขึ้นมาให้อาจารย์หน่อยใครที่กดแชร์ให้อาจารย์กดเลขเจ็ดขึ้นมาให้หน่อยครับขอดูหน้าคนแชร์หน่อยขอดูหน้าคนแชร์หน่อยครับทุกคนใครแชร์ให้อาจารย์กดเลขเจ็ดขึ้นมาครับ ใครแชร์ให้อาจารย์กดเลขเจ็ดขึ้นมาจ้า แชร์แล้วก็เพิ่มเพื่อนเนาะทำตามกติกานะครับทำตามกติกาเนาะแชร์เสร็จแล้วกดเพิ่มเพื่อนใครแชร์เสร็จแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้อาจารย์ อ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นเลขอะไร ทุกคนชอบเลขอะไรครับพี่พรทิพย์บอกชอบเจ็ดสามเก้า นะ บางคนบอกว่าอาจารย์เป็นหมู่กันเรียบร้อยแล้วจ้ะ <laughs> เป็นหมู่แล้วนะครับภาษาวัยรุ่นเลยเนาะอ่ะขอบคุณมากครับฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างเลขเจ็ด เลขเจ็ดนะครับเจ็ดสามสี่ครับ เจ็ดสามสี่ทุกคนครับเจ็ดสามสี่วันนี้มาแล้วครับเจ็ดสามสี่ เดี๋ยวรออาจารย์สรุปให้ก่อนเดี๋ยวรออาจารย์สรุปให้ก่อนรอสักครู่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวรออาจารย์สรุปให้นะครับรอสักครู่หนึ่งนะ อ่าเลขกำยานวันนี้คือ สวยนะ สวยมาก อาจารย์ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่อรวรรณขอบคุณครับนะฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างด้วยฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างด้วยเด้อใครไม่มีที่ซื้อดีๆกดลิงก์ด้านล่างเลยเลยบ้านเพิ่มทรัพย์ เพิ่มทรัพย์เพิ่มทรัพย์เพิ่มเงิน นะฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีแปดร้อยคนสวัสดีแปดร้อยท่านครับเลขกำยานวันนี้เจ็ดสามสี่ทุกคนพิมพ์มาครับเจ็ดสามสี่ เครื่องอาจารย์ตอนนี้คือร้อนมาก นะคือร้อนมากตอนนี้ทุกคนแคปครับใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์แคปแล้วใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์แคปแล้ว นะตอนนี้เครื่องอาจารย์ร้อนมากทุกคนนั้นเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตก่อนเลย อาจารย์ขอสรุปเลยนะครับ ทุกคนพิมพ์ตามครับเลขกำยานประจำวันนี้คือเลข เจ็ดสามสี่ เจ็ดสามสี่เจ็ดแปดสี่ครับเจ็ดสามสี่เจ็ดแปดสี่ครับ เจ็ดสามสี่เจ็ดแปดสี่ตัดเล่นฟังนะตัดเล่นเจ็ดสามสามสี่เจ็ดสี่ ระวังแปดสี่ครับ เจ็ดสามสามสี่เจ็ดสี่ระวัง แปดสี่นะครับระวังแปดสี่เด้อ อ่ะโอเค ตามนี้นะทุกคนนะตอนนี้เครื่องอาจารย์ร้อนมากนะครับร้อนจนโอ้โหจะไหม้แล้วทุกคนเอ้ย <laughs> นะเครื่องอาจารย์รู้สึกว่ามันจะรวนนะเพราะว่ามัน ร้อนมากเลยตอนนี้อ่ะตามนี้นะครับเลขกำยานทุกคนแคปแล้วเนาะอ่ะแคปไว้นะครับแคปไว้น่าจะได้สองกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อาจารย์ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ทุกคนพิมพ์คำว่าขอบคุณครับ อ่ะพิมพ์คำว่าขอบคุณขึ้นมาเลยครับเดี๋ยววันนี้